ความตายมันเป็นประสบการณ์ตรง ก็ไม่มีใครกล้าลงทุนแล้วนะที่จะทดลองตายดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ไม่มีใคร กลับมา พูดมาคุยมา บอกมาเล่าสู่กันฟัง แต่ก็ยังไม่หายสงสัยจนทุกวันนี้ว่าตายแล้วไปไหนนะ แล้วทำยังไงจึงจะรู้จึงจะเข้าใจ จึงจะ หมดความหวาดกลัวได้ มันก็เหมือนกับคนเดินทางนะครับ เราเดินทางใน โลกปัจจุบันนะ มันมีป้ายชี้บอกทางมีถนนหนทาง จะไปไหนเรารู้เป้าหมาย เราเห็นภาพ ที่สถานที่ที่จะไปได้ รู้เห็นเข้าใจว่าที่ที่จะไปนั้น เป็นอยู่อย่างไรมีใครอยู่ที่นั่นบ้างจะต้องไปเจออะไร อันนี้เราก็ไม่กลัวเพราะว่าการเดินทางในโลกมนุษย์นี่มัน มีความรู้มีการวางแผนมีการเตรียมตัวในการเดินทาง แม้แต่การเดินทางไปต่างประเทศไปประเทศไหนก็ดี มันก็จะต้องเตรียมตัวศึกษา หาความรู้ถึง ผู้คนถึงชีวิตถึงสภาพภูมิอากาศ สถานที่เมืองที่เราจะไป อยู่ไปอาศัย แล้วก็เตรียมตัวให้สอดคล้องกับการที่จะไปอยู่อาศัยใน ประเทศนั้นๆก่อนจะเดินทางก็ เก็บเงินเตรียมตัวทำพาสปอร์ตทำวีซ่า เตรียมเสื้อผ้า เตรียมทุนที่จะไป จองตั๋วเครื่องบินที่จะไปมีเป้าหมายมีวันเวลาที่ชัดเจน พอถึงเวลาพอถึงวันที่จะไปจริงๆเราก็ไม่มีความหวาดกลัว เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะไปที่ไหน จะไปอยู่อย่างไรจะไป ใช้ชีวิตอย่างไร ตื่นเต้นยินดีที่จะได้ไปต่างประเทศอย่างเงี้ย อันนี้การเดินทางในโลกนี้มันไม่มีปัญหา เพราะว่าเรามีโอกาสได้เตรียมตัว แต่การเดินทางไปอีกโลกหนึ่ง โลกหลังความตาย ซึ่งแน่นอนทุกคนรู้ ได้ยินได้ฟังมาเกิดแก่เจ็บตาย ได้ยินมาจนตายแต่ก็ไม่ได้คิด สำนึกสำเนียกที่จะเตรียมตัวอะไรให้จริงจังนะ กับประสบการณ์ระหว่างโลกนี้กับโลกหน้าเนี่ย คือบางชีวิตไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย พุทธเจ้าว่าหลงตาย ละเมอเพ้อพกผุดลุกผุดนั่ง ตาเหลือกตาดูน บางทีเอะอะโวยวายก่อนตายก็มี หายใจติดขัดดิ้นรนกระเสือกกระสนก่อนตายก็มี เพราะไม่มีประสบการณ์ เพราะไม่ได้ฝึกหัดพัฒนา ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้เลย พอจะไปจริงๆไม่อยากไปไม่ยอมไปก็ขัดขืน ฝืนธรรมชาติ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แล้วก็กลัวที่จะไปด้วยไม่รู้ว่า จะไปไหนจะไปอยู่อย่างไรจะไปพบไหนภูมิใด เพราะว่าตัวเองก็ไม่เคยสนใจไม่คิดที่อยากจะรู้จัก ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ไปใช้ชีวิตไปวันๆกินอยู่สืบพันธุ์หลับนอน ทำอะไรก็ทำคิดอะไรก็คิด ไม่มีการฝึกหัดพัฒนาอะไร พอถึงวันจะไปจริงๆก็เกิดความห่วง ความกังวลความผูกพัน ที่สร้างพอกพูนตัวเองเอาไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ยศตำแหน่งทรัพย์สินเงินทอง ความสัมพันธ์ กับคนอื่นในฐานะสามีภรรยา ลูกเต้าเหล่าหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพื่อนฝูงญาติมิตรทั้งหมดพัวพันกันไปหมด คนที่ไม่เคย ฝึกหัด ปฏิบัติกรรมฐาน ไม่เคยฝึกสติไว้ตั้งรับเรื่องราวเหล่านี้เลย จิตนั้น ก็ย่อม บีบคั้นดิ้นรนทุกข์ทรมานกระสับกระส่าย ไม่อยากไป ผุดลุกผุดนั่ง ร้อนรุ่มกลุ้มใจ ภายในจิตร้อนรนทุกข์ทรมานไม่อยากตาย สุดท้ายแล้วก็ไปด้วยความกลัวเพราะว่าไม่รู้เป้าหมาย ไม่รู้ทิศรู้ทาง ว่าตัวเองตายแล้วจะไปเป็นอะไร อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลส่วนใหญ่ ของปุถุชนคนทั่วไป ที่ไม่เคยฝึกปฏิบัติ ใน เรื่องมรณสติหรือว่ามาเจริญ วิปัสสนากรรมฐานมารู้รูปรู้นามมา เรียนรู้ ชีวิตจิตใจมาแยกย่อยมาสลาย ความเป็นตัวเป็นตน มาสลายเพศภาวะฐานะ มาทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจริงจัง เพื่อปูทาง ปูแนวชีวิตปูทางวิถีจิต ให้เดิน ข้ามภพข้ามชาติ ไปอย่างยินดีไปอย่างสะดวกสบาย อันนี้น้อย น้อยมากๆ ไม่มีใครที่จะไปตื่นเต้นยินดี ในความตายของตัวเองได้นะครับ ถ้าไม่ปฏิบัติอย่างจริงจัง ไม่เข้าใจจริงๆนะ ก่อนตายก็ย่อม เศร้าหมอง ไม่มีใครจะมายิ้มย่องผ่องใส ดีอกดีใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับก่อนที่ตัวเองจะตายหรอก ก็คือ ดีใจไง เฝ้ารอวันที่ตัวเองจะตาย มันไม่เหมือนกับดีใจในขณะที่ มีลูกมาเกิด มีหลานมาเกิดเฝ้า นับวันตั้งตารอ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 9 เดือนจน เกิดขึ้นมาเป็นทารก ลืมตาดูโลก มันก็เต็มไปด้วยความหวังความ รอคอย ความยินดี ความชื่นชม ที่จะได้ เห็นลูกเห็นหลานเกิดมา แต่เราลืมไปว่า ทุกๆชีวิตเกิดมาตาย เกิดมาเท่าไหร่มันก็ตายเท่านั้น หนึ่งคนก็หนึ่งศพ นับศพได้เลย แต่เราไปยินดีในการเกิด ยินดีในการได้ แต่ไปยินร้าย ไม่ชอบใจ ไม่พอใจในการสูญเสีย รังเกียจ ตำหนิ โกรธ ไม่ชอบความตาย ทั้งๆที่มันมาด้วยกัน อันนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าจิตเนี่ยมันขาดความรู้ ขาดความเข้าใจในสัจจะ ในความเป็นจริงของโลกและชีวิต ก็วางใจผิดๆ เข้าใจผิด กับตัวตน เข้าใจผิดกับชีวิตนี้ก็ปฏิบัติผิดๆ ก็ใช้ชีวิตไม่แตกต่างจาก สรรพสัตว์ทั่วไป อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นตาม สัญชาตญาณ เอาตัวรอดประคองชีวิตไป วันๆเท่านั้นเอง โดยลืมว่า ในร่างกายนี้มันยังมีสิ่งหนึ่งที่มัน ไม่มีวันตาย ก็คือตัว นามธรรม คือตัวสภาวะจิตใจ จิตใจนี้อ่อนแอ เศร้าหมอง ถูกคลุกเคล้า ถูกบีบบังคับด้วยกิเลส เป็นไปตามอำนาจความโลภความโกรธความหลง มันบังคับให้กระทำการ ให้แสดงพฤติกรรมต่างๆ ให้ พูดให้ทำให้คิดในเรื่องราวที่มัน มีปัญหาตลอด เป็นเรื่องที่ต้องหนักอกหนักใจ จะคิดว่ามันเป็นความสุขก็ใช่ จะคิดว่ามันเป็นความทุกข์ก็ใช่ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นภาระ มันไม่มีอะไรหรอกที่เป็นอะไรแล้วมีอะไรแล้วมันจะไม่ต้อง รับผิดชอบไม่เป็นภาระถ้ายังเป็นตัวเป็นตนอยู่ถ้ายัง ไม่เข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ตามที่มันเป็น ก็คือเราจะไปยึดเป็นเจ้าข้าวเจ้าของไป กำกับควบคุมไปหวงแหน ไปเจ้ากี้เจ้าการจน เกิดปัญหา กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย โดยความเป็นตัวตนโดยความเป็นอัตตาโดยความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ มันไม่ปล่อยไม่วาง มันไม่ว่างมันก็ไม่เบา